วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามา บ้านนายประเสริฐ เชื้อสนิท อดีตของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงลานนะครับ
สามคัน
วันนี้ก็มารีวิวให้เพิ่น เพราะว่า
รถคีบ
ระดับเถ้าแก่
รถคีบงามๆ
เถ้าแก่น้อยร้อยล้านนะครับ เถ้าแก่หนุ่มรูปหล่อ
รถคีบอ้อย
มีรถคีบสามสี่คันนะครับ เบลทั้งนั้น รถคีบ รถไถ 108 สองสามคัน ระดับเถ้าแก่ไฮ่อ้อย ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครั้งนี้ก็คือ ความสำเร็จของเพิ่น ถามเพิ่นว่าความสำเร็จบ่ ก็เพิ่นก็บอกว่าบ่มีความสำเร็จ บ่ เพิ่นยังสิก้าวต่อไป เถ้าแก่หนุ่มรูปหล่อ สามสมัย
เพิ่นบ่มีบ่อนจอด
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน นายประเสริฐ
รถหลายๆ เพิ่นบ่มีบ่อนจอด
เชื้อสนิทเนาะครับ
พุ้นบ้านเพิ่น
มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมารีวิวบ้านเพิ่น หม่องเฮ็ดงานเพิ่น ว่าง่ายๆ แต่ว่าบ้านเพิ่นก็อยู่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นพุ้นล่ะครับ บ้านเพิ่นก็ได้ แต่ว่าก็หม่องเฮ็ดงานเพิ่น เพิ่นก็มีลูกน้อง
บ่มีบ่อนจอดรถ
เฮ็ดการเฮ็ดงานให้เพิ่น มีคนงานให้เพิ่น
ก็เฝ้าเพิ่น เริ่มจากศูนย์ใหม่
เพิ่นก็มา
มานับหนึ่งใหม่
บอกลูกน้องให้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ของแต่ละมื้อแต่ละวัน
มีโอกาสฟื้นตัว
แต่ว่าเพิ่นมีหลาย เพิ่นก็เสียหลายคือกัน ในบางครั้งแก่อ้อยนี่ก็บ่ทันเนาะครับ ในบางครั้งนะ ช่วงระยะเฮาเลี้ยงอ้อย
แก่พันล้าน
เพิ่นก็ว่ามีรถน้อยคัน น้อยคันจั่งใด 10 กว่าคัน เพิ่นก็ยังว่าแก่บ่ทันอยู่
หนุ่มรูปหล่อนะครับ
คนงานนี่ก็ 1,000 2,000 คน
แต่รถ
เนาะครับ
อยู่นี่มันสามคัน
เพิ่นว่า
สี่กับคัน
ก็ดี น้ำใจดี น้ำใจดี น้ำใจงาม
ทั้งรถให้น้ำอ้อย รถ
คำพูด
ไปเอาน้ำวีแนทมาใส่
ก็ในบางครั้งลูกน้องเฮ็ดบ่ถูกแล้ว เพิ่นก็ต้องติเตียนธรรมดา บ่นว่าสิไปฮ้ายไป
บ่มีบ่อนจอด เพิ่นก็เลยเอามาจอดหน้าบ้านเพิ่น
คือไปบอกว่า เออ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซั้น มันก็สิถูก
ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู
ถ้าเฮ็ดบ่ถูก เพิ่นก็ต้องไปบอกว่าให้เฮ็ดให้มันถูก มันค่อยเดินหน้าไปได้
ไป ไป
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไป เพิ่น ไป ไป ไป
ปกครองด้วย
ไป ไป ไป
วิธี เห็นใจซึ่งกันและกัน
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
นะครับ
เถ้าแก่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
พันล้าน
ใกล้ๆ
หนุ่มรูปหล่อ
สิพาไปเบิ่งใกล้ๆ
นะครับ เถ้าแก่พันล้านหนุ่มรูปหล่อ
เถ้าแก่ รูปหล่อใจดี
เบิ่งนะครับ
เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกิน
นี่ก็สามสี่คัน
นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย นุ่งเสื้อแดงนั่นนี่ เถ้าแก่พูด
นะครับ
เถ้าแก่รูปหล่อใจดีนะครับ
คันที่สองหรือคันที่สามครับ ฮะ
เพราะว่า
ครับ ครับ มาเลยครับมาเลย
ธุรกิจของเพิ่น
เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นในคลิปตอนท้ายเนาะครับเนาะ
หลายๆ ประกอบกัน
ถ้ามีผู้ใดสนใจ อยากได้รถคีบเนาะครับ
ของเพิ่นอยู่นี่ก็
อยากได้รถคีบมาเลยครับ
2,000
ราคาเป็นกันเองครับราคาเป็นกันเอง
เกือบสิ 3,000 ไร่แล้วเดี๋ยวเนี่ย
เถ้าแก่หนุ่มรูปหล่อระดับพันล้าน
ก็เพิ่น
นะครับ
เพิ่นขึ้นมาด้วยความคิด
เถ้าแก่หนุ่มรูปหล่อมาเลยครับ มาคุยกันเนี่ย เดี๋ยว
พ่อแม่
เบอร์โทรศัพท์ผมจะ
เพิ่น
ขึ้น
ให้ความคิด
ตอนท้ายคลิปนะครับ
เพิ่นก็เลยเจริญตามพ่อแม่ของเพิ่น เพิ่นก็เลยมีในวันนี้ ผมคนถ่ายนี้ผมก็ภูมิใจ ภูมิใจกับท่านเถ้าแก่ระดับ 100 ล้าน สวัสดีครับ